เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ตื่นขึ้นมาก็หยอกกันเบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูคันข้อกันปุ่นนะ ตื่นขึ้นมาก็สิประมาณนี้จ้ะ เอา เอา บ่มีไผยอมไผแม่นบ่ อย่างงูมาหาแม่เด้อ เออ เอา พูดน่ะสกปรกเบิดแล้วบัดนี้เปลี่ยนหมดเลยบัดนี้เอา เปลี่ยนหมดเลย เอาเปลี่ยนหมดเลย นี่พูดน่ะหูจนว่าตกเบิด เมียไปบัดนี้ สวัสดีตอนเช้าเช้าจ้ะตอนเช้าเช้าตอนเช้าเช้าหยอกกันจนน้ำลายเหีย เมียแล้วแมันบ่นี่เมียแล้ว น้ำลายเหียน้ำลายเดดดเด้อยาเด้อยาเด้อยามาหาแม่เด้อยามาหาแม่เด้อขันมามันจวงยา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 เอาหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน หวัดดีจ้าหวัดดีท่านผู้ชมก่อนหวัดดี อืม อันอันนั้นนั่ง อันนั้นนั่งเซาน้ำลายเหียหยดหยดจ้ะ ลิ้นหอย นี่เราเขาว่าลิ้นหอยแมันบ่นี่นี่แมันบ่ที่เขาเอิ้นว่าลิ้นหอยแมันบ่ อืม นี่ที่เขาว่าลิ้นหอยนะ นั่นกินยาอีกแล้ว อีด่างมันมากินยาจ้ะ มันมากินยามันมักไปชดเจ้าของ เจ้าของเลี้ยงบ่ดีมันกินยาซะเลยมัน อืม ก็เป็นหมองเขาเจ้าเลี้ยงงัวจ้ะตอนนี้ก็หมอก ใช่สวน หมู่พวกรู้จักกันมาจอดถามข่าวถามข้าว ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมา มีของกิน ควนทวนทวนอยู่ทางใดก็ควนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เอาธรรมชาติล้วนๆเนาะธรรมชาติกับหมากับแมวไป อืม โอ้ยเสียงนกอีหยัง อันนี้ต้นผักกระเดา ผักกระเดาเพิ่นบ่มีดอกว่าหึ มีก็สิมีห่างๆ อืม ผักกระเดาแล้ว คือแต่งตัวสวยแท้ไปไสมื้อนี่
ไปเฝ้าร้านครึ่งวันจ้ะ
โอ
เจ้านายก็เลยออกไปแข่งรถ
้ เออเออบ่ได้ขายของแล้วตอนนี้
จ้าให้กับเขาหลายเดือนแล้วจ้ะ
เออ ป้ากล้วยมันคือเป็นตับตำแซ่บเป็นไหม กล้วยไปตำได้เพียงเนาะ เอาไปตำเมียงเอาไปตำเมียง ตำเมียงใส่มดแดง ตื่นขึ้นมามาหาเลาะพี่น้อง มาเล่นกับน้องหมาแล้วก็มาหาเลาะจ้า คนน่ะได้ยินเสียงนก เสียงนกเสียงหนูบ่จ้ามองนี่เมื่อวานนี่เขาเจ้ามากวนกีปมเขาเจ้าได้หลายหลายไหม นี่อันนี้อัน กุจี้ได้จ้ะเนี่ยมองกุจี้อยู่เนาะ เขาเจ้าพอได้มาขวยแต่ที่แรกเมื่อวานนี่เขาเจ้ามากวนกีปม มากวนกีปมเดินนี่แหละนี่นี่ อยู่เดินหน้าบ้านยายโสเลย พุ่นน่ะ กีปมหลายหลายจ้ะ พุ่นน่ะให้เขาเจ้ากวนกีปม เบิ่งดอกอันนี้พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ แต่สมัยตะกี้ดูดกินน้ำหวานมันเนาะพี่น้องว่าบ่ ดอกอีแหล่อีแหล่อีลำเพิ่นว่าเนี่ย ก็จะมีเขี้ยขอห่อนำ นี่เห็นบ่เนี่ย ดอกสมัยแต่น้อยๆผมบ่มีขนมแม่นบ่ นี่แหละก็กินอันนี้แหละจ้ะเนี่ย กินดอกอันนี้แหละจ้ะ กินดูดกินน้ำหวานมันไหม ห่อนี่เอาไปจะเป็นยาด้วยจ้ะเด้อ อืม เคี่ยก็ห่อไปจะกินอยากเป็นยา นี่เดือนนี้มีแต่จีปมจ้ะพี่น้องมีแต่จีปม มีแต่จีปมหมดเลย เป็นสายไฟกับบ่ไก่อยากเฮียนยายโสได้จ้ะนี่
งาม เออโอ้มันเกิดดีแต่ว่า เกิดดีแต่ว่าใช้หลายโพดนี่ละ
อืม ใกล้ๆเขาเจ้าปลูกข้าวโพดข้างๆบ้านจ้ะ นี่เป็นต้นนั้นยุบยอบเนาะจ้ะเนาะต้นยุบยอบหรือดอกอีหยังก็พี่น้องดอกอีหยังก็ต้นอีหยังก็พี่ลาบต้นอีหยังก็ ไม่ยาลาบแม่นี่ สิว่ายายโสเป็นบ้าบ่มาหาถ่ายคลิปอันนี้โอ้ยรู้จักอยู่ดอกว่าสิว่าห้วย คนอยู่เมืองไทยรู้อยู่เด้พี่น้องแต่ว่าคนอยู่เมืองนอกนี่อยากเห็นเด้อยากเห็นได้แบบนี้เออนี่เห็นบ่เวลาไปซุนมันสิยุบนี่เห็นบ่ ไมยราบนี่ นี่น้ำเพิ่นได้ปักนี่ปฏิโท แม่นบ่ เห็นน้ำเพิ่นได้ปักนี่ นี่ล่ะเป็นในหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง ในหมู่บ้านธรรมชาติ โอ้ อยากให้เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ผมว่าบ่ได้หยอดดอกนี่ซุมบ่มีดอก
นี่แม่นบ่
เพราะว่าคันมันบ่
เพิ่นมา
มันมันสิบ่เกิดปานนั้นหมดบ่ว่าซั่น
หาเคลียร์นี่ยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง
ผู้ปักโคนแม่ปลูกมือเดียวกันเนาะ
อัน ตู้ข่อยปลูกแต่กี้บ่คือจังบ่ได้ปลูกที่ป่านนี้คือข้าวโพดแม่นคือแม่น มันคนละพันธุ์บ่
บ่เราย้านเราย้านมันบ่โปร่ง
เออโอ้ยหยุมใจหยุมใจว่าหลายขวดกันว่ามันหลาย
มันทีอยู่เด้เฮ้อจังได
ที่อยู่
แตกแล้ว
เออ
กับที่จังซี่เขาเจ้าใส่อันละในละใน
เออ
ก็บ่ว่ามันสิโปร่งดีปานนี้
<laughs> มันบัดเสียกโป่งว่าติ
นี่แม่ซุ่มนี่คือปลูกมาพร้อมกันอยู่คือบ่มีในนี่
ผมว่าบ่ได้ใช้ดอกนั่น
ป้าแม่นบ่
ลืมข้าวแล้ว หยอดไปหยอดมาก็สิลืมข้าวซั่นแหล้ว
บ่ลืม ไอ้ดีๆก็สิมีแหน่จักหกเจ็ดต้นได้ไหมล่ะเนาะอันนี้บ่มีจักต้นบัดนี้แหม
อืม
จังว่าแม่อีหวานได้เป็นผู้ดอก แล้วก็คนน้ำหลัง
อันนี้ต้นบักยมจ้ะพี่น้อง
หลงแถวเด้นี่ผมว่า
นี่นี่ขึ้นอยู่นี่ตัวนี้
โอ้ขึ้นอยู่บ่
ขึ้นดูเบี้ยหนึ่ง
อืม
นี่กำลังขึ้นนี่
โอ้
นี่มันนั่นมันบ่อน
เขาโคตรน้ำหมอกเลยเนาะนี่เนาะ
ก็อยู่ฝนมาตกให้มันชื้น
หาเงินได้
หาเงินได้เป็นแต่เอาไว้ซื้อที่ต่อกันนี่ว่าติโอ้ย
มันเหมาะเด้มองนี่
มันก็เหมาะเบิดนั่นล่ะ ถ้ามันมีเงินเนาะแต่ว่าก็
เฮ็ดหนองขาก็ได้แต่ว่าแก่
แต่ว่างามอยู่งามอยู่ที่หม่องนี้
เนี่ยมันดีๆเฮ็ดสระมองนี่ก็ได้แต่กอดีๆเทผนังเฮ็ดสระเลย
อืม พุ่นน่ะนกโอ้นกธรรมชาติ
เออ
ฝนก็ตกลิ้นน่ะนี่ ฝนอยากตกลิ้นเด่นนี่บ่จักหน่อยนี่ อืม
โพดออกมันคือบ่เกิดนี่
<laughs> เขาโคตรบ่เกิดมาโทษเพื่อนบ้านแล้วเด้บาทนี่
ส้มมันอันนี้เขาบักนาโมกับอีขวัญบอกกับอีข้าวฟ้ามาถมซอยมันเกิดดีไร
เออ เขาโคตรข้องนี่บัดเกิดข้องนั่นบัดบ่เกิดบาทที่นี่คือมันหลง
เออ บ้านนี้รักมันนี่บ่เกิดแม่หรอก
คือมัน
มันมีสองกวด
เพิ่นหลงสั่นแล้วเพิ่น
คือว่าเอ้า บ่แต่ว่ามันเกิดเกิดห่างๆอยู่นึกว่าเกี่ยวกับถมเด็กบ่อันนี้ดึงน้อยช่วงนั้นเขาเอามือตัวถมให้
หลงหยอด เออ อืม
อันนี้แม่วานเอาตีนเกียร์ถมเกียร์ถม ว่ามันดึงน้อยช่วงนี้มันปลูกเกิดดี
<laughs>
หมูจักคนลูกลูกเทวดาบ่
เออ
ลูกเทวดา
เดี๋ยว
มีหมดเนาะลูกเทวดานี่
พูดบ่เกิดไปสุดบ่เกิดแต่มองชี้คู่
<laughs>
มันมีสองกวดสงสัยที่ถือกวดหนึ่งเก่ากวดหนึ่งใหม่
บ้านนี่ซื้อมันซ่องอยู่ว่าสินี่
โอ้ยเอาไป
มันโทรหาคุณหมอคุณหมอก็บ่รับ
เอาไปช่องก็ได้หน่อยใส่
อืมบ้านจ้ะพี่น้อง
ในหน้า ข้าวโพด
เพื่อนบ้าน
ใช้ดงมะกรูดปลูกข้าวโพดท้าสอบ
ทายมือว่านนี่ยามมื้อแลงตอนนี้ยามมื้อเว้นโอ้ยยามมื้อเช้าพี่น้องตื่นขึ้นมาก็มาหยอกหมาแล้วก็มาหาทาย
เขาใช้เครื่องหยอดเด็ก เพราะว่าเครื่องหยอด ธรรมยาดิทีมันหยอดละในละในละในน่ะ
มาหาทายบรรยากาศเนาะ โอ้ยอยู่บ้านก็หาทายวนเวียนอยู่นี่แหละจ้ะ วนเวียนอยู่นี่แหละ จักสิไปไสมาไสเนาะคันก็ไปในเมืองว่าสัตว์ก็ออกจากนั้นก็ตลาดนัดจ้ะออกจากนั้นก็ตลาดนัด อืม จากนั้นก็ตลาดนัด ฝนอีหยังมาตกเดือนนั้น
넌.